สวัสดีครับผมพี่น้องครับทุกๆคนนะครับพี่ปานาอานะครับ วันนี้นะครับมาเจอกับผมอีกครั้งนะครับ <coughs> อาศักดิ์นะครับ พอดีมี ผู้ติดตามนะครับ ถามอาศักดิ์ว่า วิธีทำมะละกอที่ว่าให้ลูกดกนะ ที่อาศักดิ์ทำไว้วันก่อนที่ว่า ทำการนะครับ เอาไม้เสียบตรงโคนต้นนะเขาบอกว่าอาศักดิ์โม้นะ เดี๋ยวอาศักดิ์จะถ่ายให้ดูครับว่าตอนนั้นที่อาศักดิ์ทำไว้น่ะกับตอนนี้ลูกไม่เคยขาดคอเลยครับ เดี๋ยวจะพามาให้ดูนะครับเพราะว่าไม่ได้โม้นะครับเดี๋ยวจะพาให้ดูโคนต้นเลย ส่องไปถึง ข้างบนเลยว่าลูกมันดกจนต้นนี่เอ็นเลยนะครับ บางต้นเนี่ย <coughs> เป็นจนล้มนะครับล้มแบบต้นล้มเลยที่อาศักดิ์ทำคลิปมันก่อนที่ว่า ล้มแล้วก็ ให้เอ็นกลับมานะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้มันก็ยัง ทรงตัวนะครับเพราะว่าลดปริมาณลูกเลยนะครับถ้าไม่ลดปริมาณลูกเนี่ยล้มตายเลยครับ ล้มแบบระเนระนาดเลยครับล้มแบบ ต้นตายเลยครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูครับว่าตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้มะละกอที่ทำไป1 ปีที่แล้วนะ มันยังใช้ได้ไหมและปลูกเพิ่มไปเยอะไหมมาดูนะครับว่าอัปเดตมะละกออาศักดิ์เนี่ย ปลูกรวมกับทุเรียนได้ไหมนะครับมาดูนะครับว่าอาศักดิ์ปลูกผลไม้รวมกันได้ไหมนะครับ ผลไม้และมะละกอตอนนี้ยังกินผลได้จนถึงทุกวันนะครับอ่ะมาดูครับมาดูดีกว่าอย่าโม้นานๆว่าฉันนั้นไม่ได้โม้นะครับไม่ได้โม้จริงๆ <laughs> ครับก่อนที่จะรับชมนั้นนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมอาศักดิ์ด้วยนะครับ เพื่อให้ได้ทำคลิปต่อไปยาวๆนะครับ ขอบคุณมากนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับผม อันนี้นะครับมาดูบรรยากาศนะครับนี่คือต้นมะละกอนะครับเดี๋ยวหาว่าอาศักดิ์ตัดต่อนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราซูมเข้าไปดูใกล้ๆเรื่อยๆนะครับ สำหรับลูกเพจที่ถามมาว่าอาศักดิ์เนี่ย <coughs> ทำจริงหรือเปล่านะครับดกจริงหรือเปล่าและขอดูโคนต้นหน่อยนะครับอ่ะนี่ดูลูกก่อนนะครับ ว่าดกจริงหรือเปล่านะครับ มาดูครับมาดู นะครับ เดี๋ยวซูมลงไปใกล้ๆครับนี่โคนต้นนะครับเห็นไหมครับ นี่ ปีกว่าแล้วครับแต่เป็นไม้ไผ่นะครับมันจะไม่ หายไปนะครับผมมันยังอยู่นะครับ และต้นนี้นะครับมาดูครับมาดูข้างล่างนะครับเดี๋ยวให้ดูข้างบนก่อนให้ดูยอดก่อนนะครับ ดกนะครับดกเนี่ยอาศักต้องปิดลูกทิ้งนะครับเพราะว่ามันทำให้ต้นมันหักนะครับ เห็นไหมครับ ช่วงฤดูฝนต้องปิดทิ้งนะครับลูกอ่ะ นี่ขนาดช่วงนี้มันแล้งนะครับฝนไม่ตกนะครับ ลูกยัง ไม่มีอ่ะว่าลูกมันจะขาดคอนะครับ ทุกต้นเหมือนกันหมดนะครับสูงใหญ่นะครับ ต้นแข็งแรงนะครับ เห็นไหมครับมีไม้ทุกต้นนะครับที่อาศักดิ์ทำให้ดู 1 ปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้ลูกยังไม่ขาดคอนะครับ ผม ยังมีลูกให้เรากินได้ตำส้มตำ ตำปลาคุงได้ตลอดเลยครับนี่ครับ ต้นนี้วันก่อนนี่โอ้โห ล้มเลยนะครับที่อาศักดิ์ทำคลิปเนี่ย เห็นไหมครับ ที่ล้มอ่ะที่ว่าลูกมันยัง เกือบถึงโคนต้นนะครับ มันไม่ไหวครับ มันล้มนี่ครับ เป็นบาดแผลที่อาศักดิ์ค้ำมันวันก่อนนะครับ แต่ อย่างน้อยมันก็เห็นครับลูกก็ยังไม่ขาดคอนะครับ และต้นนี้นะครับที่อาศักดิ์แปลงเพศจากเพศเมียมาเป็นต้นกระเทยนะครับ เห็นไหมครับโคนต้นเนี่ย ร่องรอยที่อาศักดิ์ตอกไม้เข้าไปข้างในยังอยู่นะครับ ทุกลำต้นนะครับ เห็นไหมครับ พอเรากระตุ้นให้มัน นี่ครับเห็นไหมครับ อันนี้คือเห็นไหมครับเป็นรูข้างล่างนะครับ ทุกต้นเลยครับ อาศักดิ์จะทำเหมือนกันหมด ลูกไม่เคยขาดคอแล้วครับ เพราะมันกลัวนะครับ มันกลัวตายนะครับ มันก็เลยออกลูกเยอะๆนะครับ นี่คือหลักการนะครับ ที่เราแกล้งพืชนะครับ ให้พืชมันรู้สึกว่า มีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปใน ลำต้นของมันนะครับ พอขึ้นไปในเข้าลำต้นของมันนะครับ มันก็รู้สึกว่ามันเดี๋ยวมันก็ตายนะครับ มันก็รีบที่จะออกลูกนะครับ นี่ครับ นี่คือตะปูนะครับ ตะปูร่มนะครับ แล้วก็อีกอันนึงครับเป็น ตะปูธรรมดานะครับ อัดสักตอกเอาไว้นะครับ เพื่อที่ให้นี่นะครับ พอต้นไม้มันคิดว่าสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในลำต้นของมัน มันก็จะ ผลิตลูกขึ้นมาเองครับ นี่ครับ ช่วงเย็นอัดสักก็ก่อไฟนะครับ เพื่อไล่แมลงนะครับ ถ้าไม่ไล่แมลงถ้าไม่ก่อไฟอย่างนี้ยุงเต็มเลยครับในสวนเนี่ยช่วงนี้ครับ ก็ต้องก่อไฟนะครับ นี่ครับ โยนไฟลงไปนะครับ เอาล้อรถมาก่อไฟนะครับ ก็เพิ่มฟันไฟนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่นะครับ เดี๋ยวอาศักจะ ให้ดูนะครับ ในสวนเนี่ยครับ ปลูกเยอะนะครับ ต้นมะละกอนะครับ <coughs> นี่ปลูกใหม่นะครับ2 เมตรคูณ2 เมตรนะครับ ทุก ในเนื้อที่ประมาณ2 งานนะครับ เต็มเลยครับ โน่นฝั่งโน้นก็มีฝั่งนี้ก็มีนะครับ นี่ครับมะละกอทั้งนั้นเลยครับทั้งสวนนะครับ ปลูกเยอะนะครับ แต่นี้ยังไม่ได้ตัดหญ้านะครับ เพราะว่า ปล่อยให้ความชุ่มชื้นนะครับ มันมีอยู่ในดินนะครับ เราใส่ปุ๋ยโคนต้นนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ50 ต้นนะครับ ปลูกไว้ในเนื้อที่ เกือบ2งานนะครับ ประมาณ2งานใน2งานนั้นมันมีกระท่อมอยู่ด้วยครับ มันก็เลยประมาณเนื้อที่ก็ น่าจะประมาณ2งานนะครับ ที่ปลูกเอาไว้นะครับ วันนี้มีอีกต้นนะครับ ที่อาศักดิ์ทำเป็นมะละกอต้นเตี้ยไว้นะครับ เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวอาศักดิ์จะ ทำการ ทำต้นนี้ให้ดูนะครับ ว่าเราทำกันยังไงให้ลูกมันดกนะครับ วันนี้มาสาธิตให้ดูอีกทีนะครับ ผม มาดูกันครับมาดู ครับผม อันนี้ครับมะละกอต้นเตี้ยนะครับต้นนี้นะครับ นี่ครับ สูงประมาณหัวอาศักนะครับ เดี๋ยวนะครับ เห็นชัดๆหน่อย นะครับ สูงแค่หัวอาศักเองครับต้นนี้นะครับ อันนี้คือมะละกอต้นเตี้ยนะครับ บักฮุงครับฮุงบักฮุงนะครับ นี่คือบักฮุงนะครับบักฮุงมะละกอต้นเตี้ยเองครับผม เดี๋ยวเราจะสาธิตวิธีนี้ทำมะละกอต้นเตี้ยนี่แหละครับ ทำให้ลูกดกนะครับ วันคลิปนี้จะมาทำให้ดูอีกทีนะครับมาดูกันครับผม นะครับ มาดูวิธีทำนะครับ ขั้นตอนแรกก็ต้อง นะครับ ต้องถางโคนต้นให้เตียนก่อนนะครับ และตัดกิ่งที่ ตัดประมาณนี้นะครับ อย่าตัดไปถึง เราอย่าตัดมะละกอนี่ไปถึง นี่นะครับ อย่าไปถึงโคนนี้นะครับ เดี๋ยว เราจะให้มันเกิดความทรมานนะครับโอ้ยฉันนะโอ้ยลักษณะนี้นะครับ ฉันนะโอ้ยฉันแย่แล้วนะครับ ฉันแย่แล้ว ฉันต้องเป็นลูกนะครับ เพราะฉันถ้าฉันไม่เป็นลูกนี่ฉันตายแน่เลยนะจ๊ะฉันตายแน่เลยโอ้ฉันทรมานจังเลยครับ คือลักษณะนี้นะครับ คือหลักทฤษฎีง่าย ๆ นะครับ เวลาเขาเห็นไหมครับ ที่เขา ปลูกพริกและทำให้พริกมันก้มมันเงยตกตึงหัวนะครับ มันก็เลยทำให้ พืชน่ะ คิดว่าตัวมันจะตายใช่ไหมครับ มันมีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปนะครับ วันนี้นะครับ อย่าลืมรดน้ำพรวนดินให้มันด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่า ไม่รดน้ำพรวนดินให้มันนะครับ เราเกะกะออกมาแล้วตัดออกมาแล้วนะครับ คราวนี้นะครับ มาดูอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ที่อาศักใช้นะครับ ก็คือ นะครับ เป็นตะปูนะครับ ตะปูกี่นิ้วก็ได้ แต่ในวันนี้ใช้2 นิ้วครึ่งนะครับตอกเข้าไปในลำต้นแล้วกันนะครับ เพื่อ ให้ตะปูเนี่ยมันคือสิ่งแปลกปลอมที่เข้าไปใน ลำต้นของมะกอนะครับ พอตะปูเข้าไปปุ๊บเนี่ยครับ มันก็รู้สึกว่า ร่างกายของมันเนี่ย ทรมานนะครับ มีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในร่างกายโอ้ย เดี๋ยวฉันจะตายแล้วเดี๋ยวฉันจะตายนะ เดี๋ยวฉันจะรีบออกลูกแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวฉันจะออกลูกให้เราได้กินนะจ๊ะแล้วก็เป็นเพศที่สมบูรณ์นะเพศกระเทยนะครับ และคราวนี้นะครับ พอไอ้พวกเหล็กพวกนี้ตะปูเนี่ยมันไม่ย่อยสลายไงครับต้นไม้มันคิดว่า สิ่งแปลกปลอมเข้าไปนะครับแต่ก่อนอาศักใช้ไม้นะครับแต่หลังๆนี่ใช้ตะปูมันดีกว่านะครับเพราะว่ามันไม่ย่อยสลายไม้เนี่ยพอสักพักเนี่ยมันย่อยสลายนะครับ มันคราวนี้นะครับ มันไม่เป็นอันตรายกับพืชหรอกครับตะปูพวกนี้นะครับแต่มันเป็นสิ่งแปลกปลอมที่พืชคิดว่าพอเข้าไป ในลำต้นของมัน อุ้ย ฉันคงตายแน่ถ้าฉันไม่รีบออกลูกนะต้นไม้พอมันคิดว่า โอ้ยฉันจะตายแล้วนะ ฉันต้องรีบออกลูกแล้วไม่นั้นฉันจะไม่มีลูกเพื่อดำรงเผ่าพันธุ์นะครับเพื่อที่จะขยายพันธุ์นั่นเองครับผม เอาเป็นว่านะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยว ไปดูกันดีกว่าว่าทำยังไงนะครับไปดูกันครับ นะครับมาดูกันชัดๆนะครับพอคลิปนี้นะครับเดี๋ยวอาศักดิ์จะมาทำให้ดูชัดๆนะครับ เดี๋ยวหาว่าโม้นะครับ นะครับ เดี๋ยวมาดูลุงนะครับท่านใครที่เป็นหลานๆมาดูก็ สวัสดีด้วยครับเดี๋ยว อ๋อขอว่าอีสานแล้วกันนะส่วนมาก คนอีสานมันสิหลายอยู่หน่อยดีมาสิมาเฮ็ดบักฮุงสิให้มีลูกหลายๆด้วยครับนี่ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนะครับมาเบิ่งใช้ตะปู2 นิ้วครึ่งหรือว่า3 นิ้วก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าเฮานั้น สิใส่เป็นเหล็กเด้อครับใส่เป็นเหล็กเพื่อสิให้มันอยู่กับต้นมะละบักมะละกอบักฮุงเนี่ย ไปนานเท่านานเด้อครับจะให้มันมีลูกให้หมู่เฮานะครับกินได้ตลอดเด้อครับ นี่ครับ ใส่ค้อนหรือว่าหยังก็ได้นะครับที่ตอกตะปูเข้าไปลำต้นมะละกอนะครับตอกเข้าไปเลยนะครับ วันนี้ใส่ตะปูเนี่ย2 โทษนะครับ ตอกเข้าไปตอกเข้าไป คือเก่าครับ ซับนี่เด้อ ตอกอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวสิมาเบิงไกลๆเด้อครับ มือนี้สิยุ่งหลายเด้อครับเนี่ยสิมาเบิงไกลๆเด้อครับนี่ครับ นี่ครับนี่ อันนี้บักตะปูเด้อครับเนี่ยตะปูเด้อครับตะปูหรือปักใต้เขาเรียกว่าเหล็กโค่นนะครับนี่ นี่ครับ สิตอกเข้าไปซื่อๆนะบ่มีหยังตอกเข้าไปซื่อๆนี่ครับ ทีเดียวเพิ่นนี่ สิคิดว่าตัวเองนี่ ก็ สิตายเลยดิเนาะ แต่ก็สิออกลูกออกผลให้เฮานะครับ นี่ครับตอนนี้เป็นดอก ออกดอกหลายแล้วครับ มะละกอต้นเตี้ยด้วยครับนี่มันก่อนสิทำการ โอนย้ายมาด้วยครับ ตอนกิ่งด้วยครับมาปลูกซ้ำนี่นะครับนี่ครับเสียศักดิ์ เห็ดคลิปไว้หลายแล้วครับ คลิปเกี่ยวกับมะละกอต้นเตี้ยนะครับ นี่ครับ ตอนนี้สิเป็นดอกหลายอยู่นี่ เดี๋ยว เพราะตอกตับปูเข้าไปนี่ เดี๋ยวมันก็สิเร่งฮอร์โมนนะครับ เร่งปุ๋ยเร่งดอกขึ้นไปด้วยครับมันจะได้สะสมพลังงานและก็สิมีลูกให้เรากินด้วยครับเนี่ย นี่มะละกอต้นเตี้ยนะครับเนี่ย สูงประมาณไม่ถึง150บ่นี่ ครับเดี๋ยวอาศัก จะสิทำให้เบิ่งด้วยครับว่า มันสูงประมาณใดนะครับต้นนี้นะครับสิเป็นลูกให้เฮาได้แล้วครับนี่นะครับ อันนี้คือวิธีเคล็ดลับ เล็กๆน้อยๆนะครับสิเอามาฝากด้วยครับ มาเบิ่งนะครับมาเบิ่ง มาดูครับมาดูอันนี้ต้นทุเรียนนะครับปลูกรวมกันได้เลย ผสมผสานเลยนี่ของอัศศักดิ์นี่2 เมตรคูณ2 เมตรนะครับนี่คุยภาษากลางครับ เห็นไหมครับต้นมะละกอต้นเตี้ยนะครับ แค่นี้อสักนะครับมันเตี้ยต่อไปเป็นลูกในเราเด็ดกินได้เลยนะครับ <laughs> เห็นไหมครับ เนี่ย ลำต้น มันสิสูง คือกันกับอาสักเลยครับ เพราะว่าอีสานบ่ได้แข็งแรง ปานใดด้วยครับแต่ว่ากับพยายาม สิเว่า ให้หูเฮืองนะ <laughs> แต่ว่าขอบคุณมากนะครับนี่ครับพอทำแบบนี้และขนาดนี้นะครับ ถ้ามีไม้ไผ่ก็เสียบไม้ไผ่ลงไปนะครับ ในลำต้นให้มันแตกไปเลยก็ดีนะครับ มันจะได้เป็นลูกเยอะๆนะครับแต่ที่สำคัญนะครับต้องรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยให้อุดมสมบูรณ์นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ อันนี้ครับที่อาศักกล้าปลูกเยอะๆเพราะอาศักไม่กลัวว่าจะไม่เป็นลูกนะครับ ต้นที่เป็นเพศผู้ทำให้เป็นเพศเมียได้ต้นที่เป็นเพศเมียทำให้เป็นสมบูรณ์เพศเป็นกระเทยได้นะครับมีวิธีสารพันนะครับ ที่เราไม่ได้โม้นะครับ เปิดช่องทำ YouTube ต้องสร้างความเชื่อถือนะครับ โม้ไม่ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมคลิปของอาศักนะครับ ยังไงก็ฝากช่องอาศัก ไว้ใน อ้อมกอดของท่านด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม กด Subscribe นะครับช่องอาศักด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ